สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญังสุขัง ชีวิตยังขยมหี ติ ขอเจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันดี คำว่าวันดีจริงๆวันไม่ดีไม่ชั่ว แต่วันดีเป็นวันการทำความดีของบุคคล โยมตั้งใจฟังให้ดีนะ จะเทศไม่นาน วันดีฤกษ์ดียามดีอยู่ที่การทำดี ทำดีทำที่ไหนก็ได้ ทำดีคือทำอะไร ดีอะไรที่สุดยอดแห่งความดีในโลกมนุษย์เรา ยอดแห่งความดีก็คือบุญ ไม่ว่าทำอะไรที่ดีบุญหมดเลย บุญนี่แปลได้หลายอย่าง หนึ่ง บุญคือประโยชน์ปัจจุบัน บุญคือประโยชน์ในภายภาคหน้า บุญคือประโยชน์อย่างยิ่งเข้าสู่พระนิพพานได้ ก็ไปจากบุญ ให้สังเกตคนที่เรียกว่าคนดีเนี่ย เขาจึงให้ชื่อเป็นสร้อยนามว่าคนดีมีบุญ คนดีมีศีล คนดีมีธรรมะ ธรรมะของคนดีกับธรรมะของคนชั่วนั้นต่างกัน ธรรมะของคนชั่วเนี่ยเป็นธรรมเหมือนกันแต่อกุศลธรรม ธรรมะของคนดีเป็นกุศลธรรม กุศลอย่างหนึ่งบุญอย่างหนึ่ง บุญก็คือบุญกิริยาวัตถุสิบ ส่วนกุศลนั้นเป็นเข้าเขตของปัญญา กุศลนี่มาจากคำว่าโกศล เขาเอาอุเป็นโอเป็นภาษาบาลี เอาอุเป็นโอ จึงเรียกว่าโกศล แต่จะเรียกว่านายกุศลนางกุศลเนี่ยมันไม่เพราะ จึงแปลงมาเป็น โกศล เช่นต้นชื่อว่าต้นไม้โกศล แปลว่าต้นไม้ที่ฉลาด คนที่มีโก โกศลนี่เป็นคนฉลาดด้วย ไม่ใช่ฉลาดเปล่าๆนะมีเฉลียวด้วย ฉลาดกับเฉลียวเนี่ยมันต่างกัน ฉลาดใครก็เป็นฉลาดทั้งนั้นคิดได้ทำได้ แต่คนเฉลียวนี่ลึกลงไปหน่อย คือเฉลียวใจ ทำอะไรก็เฉลียวใจว่าน่าจะ ผิดน่าจะถูก แต่ถ้าคนฉลาดเนี่ยตัดสินใจเร็วว่าถูกแน่ผิดแน่แต่คนที่จะเหลียวนั้น ต้องพลิกจิตใจอีกมาอย่างหนึ่งว่าจะเหลียวใจ เช่นว่าลูกศิษย์ไปอยู่กับอาจารย์สองคน อาจารย์คือหลวงพ่อหลวงตานี่แหละ แล้วก็ญาติโยมที่เป็นแม่เด็กก็บอกหลวงตา เด็กสองคนนี้นะนิสัยไม่ค่อยดี แต่นิสัยไม่ดีก็ต้องไปดัดกับในวัดกันเพราะวัดเป็นที่ดัดนิสัยคน หลวงตาบอกว่าไม่เป็นไรละโยมไม่ต้องข้องใจ อาตมาก็สอนกับมันลูกๆหลานๆแหละที่มาอยู่นี่ ก็สอนให้ไหว้พระสวดมนต์ สอนให้นั่งกรรมฐาน สอนให้มีใจเมตตา สอนให้เป็นคนสุภาพเรียบร้อย เด็กที่เกกะ เกเรก้าวร้าวนี่หลวงตาสอนดี เลยนิสัยเหมือนกันทั้งคู่ เพราะได้รับยาวิเศษที่อาจารย์หลวงตาสอนให้กินคือกินความดีทำความดีเด็กนิสัยเหมือนกันเรียบร้อยดี แต่มีชื่อต่างกัน คนหนึ่งชื่อนายฉลาด คนหนึ่งชื่อนายเฉลียว อยู่มานานแล้วไม่เคยคิดถึงพ่อแม่เพราะชอบอาชอบหลวงตาเพราะหลวงตาแกรักเด็ก เอาใจเด็กและก็เด็กดีด้วย หลวงตาว่านี่แกหนุ่มแล้วนะ มาตั้งหลายปีแล้วไปหาพ่อหาแม่จะบ้างนะ จะไป ไปดูพ่อแม่ไปเยี่ยมพ่อแม่ จะให้พ่อแม่ว่าข้าที่มาอยู่วัดนี่อะไรดีขึ้นบ้าง เธอเอานิสัยที่เราสอนนี่แหละไปให้พ่อแม่ดู ให้พูดกับพ่อแม่ยังไง กับเธออยู่กับพ่อแม่เมื่อก่อนเนี่ยเธอพูดว่าแม่พ่อพูดไม่มีถ้อยถ้อยถ้อยนามเลยแหละ คือชอบพูดแบบง่วนง่วนด้วนด้วนแต่มาอยู่อาจารย์เนี่ยไอ้ใจคำว่ากับผมครับ ขอบคุณครับ เพราะเด็กบางคนมันขอบคุณไม่เป็น ขอบใจครับ ผมยินดีมากที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นก็ให้เป็นคนนิ่มนวล อาจารย์บอกว่าไปนะอย่าไปเที่ยวโลเลอยู่ระหว่างทาง ไปหาพ่อหาแม่ให้พ่อแม่ได้เห็นว่าลูกเกิดใหม่ เราเกิดลูกนี่เกิดทางร่างกายแล้วก็เราไม่สามารถให้เด็กเกิดเป็นคนดีได้ เพราะมัวแต่ทำงาน เด็กก็ลาอาจารย์ ไม่ต้องสอนเลยว่าไปไหนไปลามาไหว้ไม่ต้องสอนทำถูกต้องจริงๆก็ดีทั้งคู่แหละ เดินไม่ใช่มันใกล้นะต้องตัดป่าตัดดง พอเดินเดินเนี่ยฉลาดเดินก่อน ฉลาดว่าเหลียวเอ้ย เรามาถึงที่ตายแล้วแหละ ไอ้ตาตายได้ไง นี่ดูที่รอยช้างนี่ รอยใหญ่ๆมันแทงเราแน่มันมันจะต้องทำร้ายเรา ทีนี้จะเหลียวว่าไหนนี่แหละฉันชี้ให้ดูนี่รอยเท้าช้างนี่ ไอ้จะเหลียวเออช้างจริงๆนะแต่ช้างนี้ตาบอดข้างซ้าย นายฉลาดถามว่ารู้ได้ไง อ้าวก็ฉันเฉลียวนี่ ฉันคิด แต่ทุกคนว่าตีนช้างจริงแต่ฉันฉันคิดได้ว่า ช้างจริงแต่ตาบอดแน่นอน ไอ้ฉลาดมันว่ารู้ได้ยังไงอาจารย์สอนพิเศษไม่มีพิเศษแล้วเราเฉลียวเอง เราคิดเอง พอเดินเดินไปเห็นช้างตัวจริง พอเห็นช้างตัวจริงไอ้ฉลาดมันต้องการจับผิดไอ้เฉลียวว่าพูดผิดเดินตัดหน้าช้างไปเลย ไปเห็นว่าโอ้โหช้างตาบอดจริงวะ บอดข้างซ้ายด้วยนี่ เออไอ้เฉลียวมันนั่งทางในนั่งเทียนได้แหละมึงท่า ก็เลยกลับมาถามว่าเหลียว แกเข้าไปหาหลวงตาพิเชษเนี่ยที่สอนเนี่ยเก่งกว่าเรานี่ไม่นะไม่เคยเลยแหละไปก็ไปด้วยกันนอนก็นอนด้วยกันแล้วทำไมแกเก่งจริงๆอ่ะ แกรู้ได้ตรงไหนว่าช้างตาบอดข้างซ้ายอ่ะ เอาฉันสังเกตนี่ ไอ้หญ้าข้างซ้ายตะวันข้างซ้ายช้างมันไม่กินหล่ะมันตาไม่เห็นนี่มันเห็นแต่ข้างขวา นี่แหละคือเฉลียวโยม <laughs> มันขำไม่โยม ฉลาดเฉลียวมันต่างกันจริงๆเลย ทีนี้เดินต่อเดินเดินเดิน อาจารย์ก็เดินก่อนแล้วเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้า พอไปถึงที่แห่งหนึ่งกลางทางอะนะ มันฝนตกได้ยังไงเป็นหยุ่มเป็นหย่อมฝนต้องตกทั่วฟ้าทั่วดิน แล้วฝนนี่ทำไมมันกลิ่นฉุนฉุนวะ เหลียวเหลียว มาดูสิวะ ฝนทำไมตกตรงนี้อย่างเดียวแล้วก็เหม็นฉุนฉุนด้วย ไอ้เฉลียวมันรู้ว่า ผู้หญิงก็เยี่ยวเยี่ยวไว้ แล้วหญิงคนนี้มีท้องด้วยนะ ไอ้ฉลาดว่าเอ้า รู้ถึงเยี่ยงเยี่ยวคนผู้หญิงผู้ชายมีกลิ่นมันต่างกันได้ยังไงโอ้ฉันสังเกต ไม่เชื่อเลยไปขอเยี่ยวผู้หญิงมาดมดิ <laughs> เยี่ยวของผู้ชายมาดมแล้วกลิ่นเหมือนกันไหมล่ะ ก็มาถึงขนาดนั้นแหละสังเกตก็รู้ เยี่ยวนี้นะมันเป็นเยี่ยวของผู้หญิงท้องแก่จะเกิดแล้วแหละ พอเสร็จแล้ว ไอ้ฉลาดยังคิดในในว่าเรื่องนี้ต้องมาจากอาจารย์แน่ สองเรื่องเลยช้างมันก็พูดถูกมาถึงผู้หญิงมี มีท้องแก่แล้วก็เยี่ยวไว้ตรงนี้ก็เดินเดินไปเห็นผู้หญิงนั่งที่ศาลาพักร้อนหญิงท้องแก่แกเจ็บท้อง ไอ้ฉลาดก็ขึ้นไปกราบว่า อ่าคุณป้าครับ ขอโทษนะคุณป้าเยี่ยวไว้ระหว่างทางพอเออฉันเยี่ยวไว้เองแหละ แต่ทำไมเยี่ยวเยี่ยวกลางทางเพราะฉันท้องแก่ และมือข้างหน้าฉันค้ำดินไว้ อาตีนข้างหลังฉันค้ำดินไว้ ขอโทษนะฉันจะเปิดผ้าเยี่ยวก็ไม่ได้เพราะท้องมันอุ้ยอ้ายนะฉันต้องก้มลงเยี่ยว ก็รอยมือมีอยู่รอยเท้ามีอยู่ไอ้ตรงนี้แหละไอ้เฉลียวมันคิดได้ แต่ฉลาดโอ้โหกูยอมแพ้แล้ว <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะทีนี้มันไม่กลับบ้าน มันต้องไปถามอาจารย์ให้ได้ว่าทำไมไอ้ไอ้เฉลียวมันเก่งกว่าผม ท่านสอนวิธีแล้วบอกบ้านไม่ได้กลับวันนั้นกลับมาหาอาจารย์ มาถึงอาจารย์นั่งอยู่หน้า หน้ากุฏิอาจารย์ก็ถามว่าอาจารย์ครับขอโทษครับ ทำไมไอ้เฉลียวเก่งกว่าผมหมดอ่ะไอ้เก่งเหมือนกันทั้งคู่เลย วาจาเราที่ออกเป็นเสียงเราพูดเสียงเดียวเหมือนกับเธอทั้งสองฟังได้เลยแต่ทำไมไอ้เฉลียวมันเก่งกว่าผมอ่ะ อาจารย์รู้ทันทีว่า ไอ้ฉลาดนี่มันไม่เฉลียวแน่ จะบอกอะไรมาสักอย่างให้มันรู้ตัวจะบ้างแต่จะพูดว่าแกนี่โง่ ไม่เรียกว่ามีตาไม่มีแววอ่ะจะพูดอย่างนี้กันน่าเกลียดว่าเอาแหละต่อไปนี้นะ เธอไปหาหม้อดินนะ หม้อดินที่ยังไม่ขึ้นไฟยังไม่ไม่ต้มไม่แกงนะที่เขาขายในตลาดนะ เอามาใส่น้ำไม้เต็ม แล้วก็ฉันจะเสกน้ำให้พวกแกกิน ให้เฉลียวฉลาดเท่ากันเพราะฉันมีมนต์ขลัง เสกน้ำเสกน้ำให้เด็กกินเสกน้ำให้ให้คนแก่ก็ใครก็ได้ ว่าจะเก่งมาก ให้กลับบ้านไปแล้วก็ไปขอหม้อใหม่ๆกับแม่แล้วก็ออกจากบ้านต้องเอาน้ำใส่หม้อให้เต็มนะแล้วมาถึง ระวังอย่าให้น้ำมันกระเซ็นออกเป็นอันขาดเลยให้เต็มมาเลยแหละ แล้วฉันจะทำพิธี ให้เฉลียวฉลาดทั้งคู่เด็กก็กลับ พอกลับกับแม่ก็ดีใจว่าลูกมาหน้าตาดีขึ้นเพราะว่าเด็กมันรุ่นหนุ่มนี่ ว่าผมอยู่ไม่กี่วันแล้วคุณแม่ครับ ผมต้องรีบกลับไปหาหลวงตาอีกแต่หลวงตาท่านสั่งนะว่าเอาหม้อดินเนี่ยใส่น้ำให้เต็ม ทั้งไอ้ฉลาดชายเหลียวเลย ทีนี้ไอ้เฉลียวมันเฉลียวอีกแหละ ว่าหม้อที่มันใหม่นี่ จะใส่น้ำไปเดินระหว่างทางมันก็แห้งกับเนื้อหม้อหมดเพราะฉะนั้นมันเอาหม้อใหม่ๆใส่ไว้ในตุ่ม พอใส่ในตุ่มหม้อก็มันอิ่มน้ำ อิ่มน้ำมันก็ใส่น้ำน้ำก็คงเดิมเลยแต่ไอ้ฉลาด มันไม่เอาหม้อแช่น้ำนิ่งๆก็ใส่น้ำไปแล้วเดินไประหว่างทางน้ำมันลดไปครึ่งหนึ่งเพราะน้ำมันเข้าไปในเนื้อหม้อ แล้วไปถึงอาจารย์เอ้าฉันสั่งยังไงล่ะ ก็สั่งให้น้ำเต็มหม้อเลยแต่ของแกทำไมครึ่งหนึ่งล่ะ ถ้าทำผิดกฎเราเนี่ยเราสั่งให้เต็มหม้อ ไอ้จะไอ้ฉลาดยังไม่รู้ว่าน้ำหายไปไหนล่ะ ผมเดินมาน้ำกระเซ็นแม้กระชอกสักนิดก็ไม่มีนี่ยังไม่รู้มันไปได้ยังไง นี่แหละก็เธอไม่คิดแล้วจะเหลียวเธอทำยังไงล่ะอ๋อผมก็ให้แม่ไปซื้อหม้อผมแช่ไว้คืนหนึ่งหม้อมันอิ่มน้ำก็ยังเต็มอิ่มคงเดิมเลยเห็นไหมล่ะเห็นเราแหละฉลาดเธอไม่รู้จะคิดเขาจึงเรียกว่าคนมีตาแต่ไม่มีแวว เป็นอย่างนี้เป็นต้นแหละ ทีนี้มาถึงคนเราทั่วไปแหละ ทำบุญทำบุญนี่ต้องทำเป็นนะโยม ไอ้ทำบุญน่ะทำได้แต่จะเป็นไม่เป็น ทำบุญขอให้เลือกของที่ดีกว่าตัวใช้มาทำ ถ้าแกกินอย่างไงนะต้องเลือกอาหารที่ดีกว่าตัวกินแหละผ้านุ่งผ้างมอร่อยทั้งหมดเลยจะถวายพระเนี่ยต้องเลือกของดีมาก ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แต่ถ้าฉันจนจะหาของดีไม่ได้ก็ก็ทำใจให้ดีดิ ทำใจให้ดีถึงของน้อยศรัทธาเต็ม ศรัทธาเต็มก็ได้บุญเต็มอ่ะแต่ทำตามโลกโลกาธิปไตย อัตตาธิปไตยถือว่าคนอย่างฉันต้องทำมีชื่อเสียงต้องทำเพื่อจะโลกชมเชยไม่ได้ทำบุญโดยธรรมาธิปไตยนี่คือทำบุญเป็นธรรมะ หนึ่งตั้งใจทำ สองกำลังทำก็ไม่ต้องยิ้มหัวกับใครไม่ต้องหัวเราะกับใครถ้ามีเรื่องอะไรพอมือส่งไปถวายพระนี่นิ่ง คือตั้งใจทำจริงๆเขาเรียกว่าบรรจงประณีตที่จะถวายพระ ของที่มีค่าน้อยหรือว่ายังไงก็ได้บุญเต็ม พอทำเสร็จแล้วบางคนตอดแคล้วตัวเองว่าโอ้เสียดายเว้ยทำไปตั้งหมื่นหนึ่งถ้าเราใช้ว่ากินได้ได้หลายวันเนี่ย เอาพอนึก ถอดแคล้วจะเหลียวใจผิดอย่างนี้นะบุญคลายทันที ต้องบุญเต็มว่าดีใจ ว่า ตั้งใจจะทำกำลังทำก็ตั้งใจทำทำเสร็จแล้วก็ชื่นใจตัวเองอันนี้บุญเต็มโยม บุญเต็มคือตั้งใจไว้ก่อนไม่ใช่ว่าจะพลาดจะเผลอจะทำหรือว่าทำด้วยความจำใจหรือทำด้วยความขัดเสียไม่ได้ ต้องเต็มบริบูรณ์ว่าเต็มใจจะทำจริงแม้แต่สลึงเดียวนี่ให้เต็มใจเถอะ เวลาทำก็ร่าเริง ไม่ต้องพูดไม่ต้องคิดอะไรตั้งใจให้จริงๆตั้งใจใส่บาตรจริงๆพอเสร็จไปแล้วก็เราไม่ค่อยสบาย ตรงนี้แหละ ทำจาคานุสติ ระลึกถึงทานที่ตนได้บริจาคแล้ว ว่าเราชื่นใจตัวเองนะ เราทำบุญด้วยความตั้งใจจริง และบุญที่มีนี่มันอิ่มในอารมณ์ อิ่มอะไรอิ่มเอมจริงโยม กินข้าวกินปลาอิ่มเดี๋ยวก็มันก็หมดไป แต่ว่ากินบุญมันอิ่มเอมในอารมณ์มันมันไม่คับที่ไม่ต้องถ่าย กินบุญทำบุญในโยมเป็นเรื่องใหญ่นะก็จึงว่าเกิดเป็นคนต้องสั่งสมบุญ สะสมบุญ สั่งสมบุญเหมือนกับจอมปลวก มันไปหาดินมาเล็ดทรายมานิดเดียว มันก็ช่วยกันก่อก่อก่อเป็นจอมเป็นยอดสูงชั้นใด บุญก็เหมือนกันพอทำมากๆก็เด้อจอมทรัพย์จอมบุญจอมแห่งคนดีจอมแห่งนักปราชญ์ ก็นักปราชญ์ก็นักปราชญ์ธรรมดานะพอนักปราชญ์เก่งจริงๆสามารถทุกอย่างนี่กลายเป็นจอมปราชญ์เช่นพระพุทธเจ้านี่ ทีนี้ทำบุญทำบุญนี่ให้เหมือนภูมิรินหรือตัวแมลงผึ้ง มันไปหาเกสรดอกไม้หอมๆนะ ถ้าไม่สว่างมันไม่ไปสว่างมากมันก็ไม่ไปเพราะพระอาทิตย์ส่อง เกสรหมดแล้วมันไปเหมือนพระใบบิณฑบาตไม่เช้านักไม่สายนัก พวกภูมิรินพมรก็เหมือนกันเรื่องแมลงผึ้งมันไปหาเกสรไม่ใช่มาได้มามันเต็มเนื้อเต็มตัวมันติดตีนมานิดๆนี่ แล้วก็ติดตีนมามันมาก่อทำรวงทำรังกลายเป็นรวงผึ้งรังผึ้งที่เรานิยมชมชอบในการรับประทานหรือทำบุญทำกุศลนี้มาจากเรื่องนิดเดียว จันใดก็ดีบุญที่ทำท่านอย่านึกว่าเล็กน้อยนะอย่างวันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มโหฬาร จะเรียกว่าในประเทศไทยนี่ ไปดูที่ต่างๆว่าทำบุญที่อลังการจริงๆนะ ที่นี่อลังการมากใหญ่โตที่ก็กว้างขวางเจ้าภาพคณะกรรมการก็นักบุญทั้งนั้น บุญมันมีหลายอย่างคือสิบอย่างบุญที่โฆษณาให้คนทำบุญ คนที่โฆษณาคนทำบุญนี่เป็นตัวจักรสำคัญถ้าแกไม่โฆษณาแกไม่พูดมันก็เงียบมันจืดไปเพราะนั้นแกต้องพูด พอพูดแล้วคนทำ พอทำลงไปคนที่ทำก็ได้คนที่โฆษณาก็ได้ที่พระพุทธเจ้าว่าบอกบุญกับเขานะให้เขาทำบุญบอกบุญไม่ใช่บอกให้ทำบาป คนบอกบุญแล้วคนทำบุญคนทำบุญบางคนนี่นะพอคิดจะทำบุญไอ้คนหนึ่งก็ขัดขวางว่าอย่าไปทำ มันเสียเปล่าๆบุญไม่มีผลหรอก พระพุทธเจ้าว่านี่เสียเสียสามอย่าง หนึ่งคนจะทำบุญก็ไม่ได้ทำสองคนรับก็ไม่ได้รับแล้วคนที่ไปขัดอกขัดใจก็ไม่ให้ทำบุญเขาเรียกว่าถอนรากถอนโคนความดี รากดีของคนนี่ต้องชักชวนให้คนทำบุญชักชวนให้คนทำดี พอทำอย่างนี้ทำบ่อยๆเราก็เหมือนกันแหละท่านทั้งหลายสั่งสมบุญกันเถิดอย่าไปสั่งสมบาปถึงบุญอย่าถือว่าน้อยเพราะว่าเป็นเงาตามตัวเป็นแรงบันดาลไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่จะบันดาลเท่ากับบุญญาฤทธิ์ ถึงว่าฤาษีชีไพรก็ห่อเหินเดินอากาศมีกำลังห่อเหินเดินอากาศได้สู้บุญไม่ได้หรอก ถึงฌานจะเหาะได้หรือว่าวิเศษวิโสจริงบุญมันหลบหลีกกิเลสได้ แต่พวกฌานเนี่ยบางทีฌานเสื่อมแล้วก็อาจจะติดในบาปก็ได้นะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญคือเป็นกรรมกุศลที่มีอิทธิฤทธิ์มาก คนมีฤทธิ์มีเดชนี่เช่นว่าพระพระโมคคัลลานะนี่ท่านมีบุญจริงเป็นพระอรหันต์แต่กรรมของท่านแรงมากที่ทำชั่วไว้ แต่เวลากรรมบันดาลเนี่ยท่านมีฤทธิ์ก็ทำฤทธิ์ไม่ได้ แต่ถ้าท่านมีบุญมากมายหลายเรื่องนี่อาจจะเกิดอภินิหารได้ แต่ว่าบุญไหนจะไปดับกรรมได้ กรรมที่เราทำไว้แล้วอำนาจสูงสุดในโลกนี้ แต่ทำร้ายคนมีบุญไม่ได้นะ บาปนี่มันถูกหักล้างไปเพราะแรงบุญคือบุญเป็นตัวเช็ดล้างขัดถูแต่บาปเป็นตัวสกปรกโสมม โสมมในร่างกายและจิตใจนี่ถ้าทำบุญบ่อยๆเขาเรียกว่าชำระศีลให้บริสุทธิ์ พอศีลบริสุทธิ์นี่เรียกว่าผ่ากรรมได้ กรรมร้ายๆนี่จากหนักเป็นเบาที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า ชีวิตอย่าอยู่เปล่า ต้องแข่งบุญกับบาปกันทุกวันทุกเวลาเพราะว่าชาติก่อนนี้เราเกิดเป็นอะไรทำบาปทำกรรมไว้เท่าไหนบาปบางอย่างยังไม่ให้ผลกับเราเดี๋ยวนี้ มันคอยจ้องจังหวะของบุญอ่อนลงไปบาปเข้าทันที บาปนี่มันมีได้ทั้งกลางคืนกลางวันแม้เราหลับนอนยังขวัญเรื่องบาปได้ บางทีตื่นขึ้นมาเหือแตกตกใจไหมนี่เป็นอะไรอ๋อนี่ขวัญขวัญร้าย ขวัญเห็นเสือขวัญเห็นงูขวัญเห็นของที่ไม่เป็นมงคล อย่างนี้เพราะอำนาจบาป อำมาอำนาจบาปเข้าสิงแล้วก็จะให้เกิดขวัญร้ายอำนาจบุญขวัญแล้วก็จะได้เป็นนิมิตที่ดีขวัญว่าไปไหว้พระขวัญว่าไปหาหลวงปู่หลวงพ่อไปหาพ่อแม่ไปกราบไปไหว้ขวัญว่าไปใดความเทศความธรรม เขาเทศฉันเข้าใจในระหว่างที่นอนหลับพอตื่นขึ้นมาจำได้ ไอ้พวกมีเงินก็เป็นอย่างนี้แหละ ท่านอย่าละเมิดแต่อย่าละเมิดนะเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจำไว้นะอย่าละเมินพระองค์ทรงสรรเสริญว่าทางเดินของคนดีคนดีเดินทางนี้กันเถอะก็เดินทางศีลเดินทางทำจิตทำใจแล้วก็เดินทางปัญญาให้รู้จักหลักอนิจจังอทุกขังอนัตตาเมื่อท่านได้สดับตรับฟังเช่นนี้แล้วก็ควรเอาไปปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วก็จะมีความสุขความเจริญในชีวิตที่เราเวียนว่ายแต่เกิดขอให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติพิพัฒนมงคลวันนยผลอันใดอันเป็นที่พึงใจขอสิ่งนั้นจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายชั่วกาลนานแสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุสามครั้งดังๆครับสาธุ
ยาทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกปติจิตังวติตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ
สา ธุ สาธุ อนุโม
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ข้าอยู่โคภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ